สวดก่อนนอนจะช่วยให้เรา เห็นตัวเลขจากความฝัน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับผู้ที่มีความเชื่อในเรื่องของคาถาและการซื้อหวยเสี่ยงโชค วันนี้มี2คาถา ที่เชื่อว่าเมื่อเราตั้งจิตให้มั่นคงและท่องก่อนนอน จะช่วยให้เราเห็นเลขเด็ดจากความฝัน 1. คาถาขอนิมิต คาถากล่าวว่า โอม อิทธิฤทธิ พุทธนิมิตตัง ทิสวานตัง สวดภาวนาก่อนเข้านอน หลังสวดมนต์ไหว้พระ ตั้งสมาธิและตั้งจิตอธิษฐาน เชื่อว่าหากถึงคราวที่มีโชคลาภ จะนิมิตมาปรากฏในฝัน ให้เห็นเป็นตัวเลข หรือบอกใบ้ถึงลาภผลทรัพย์สินเงินทอง คาถาที่สอง คาถาภาวนา หาลาภ คาถากล่าวว่า มะอะอุ สีวัง อจุตตัง พระอรหัง จุติโลกวิทัง ยะทิระ สังฆัง จุติจุติ คาถาบทนี้ให้ภาวนาในยามดึกสงัด ทำให้จิต เป็นสมาธิสงบที่สุด เชื่อว่าจะมีนิมิตมาปรากฏให้เห็นเป็นตัวเลข ครับท่านผู้ฟัง บุญที่เป็นเหตุให้เราถูกหวยรางวัลใหญ่ ถ้าหากว่าเราเคยช่วยคนอื่นไว้มากๆ เราเคยไปเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นไว้นะ แบบที่ว่าเขาพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือ จากมืดเป็นสว่าง จากยากจนเป็นร่ำรวยขึ้นมา ถ้าเราเคยไปให้ความช่วยเหลือแบบนั้นไว้กับใคร ก็จะมีการได้รับผลในทำนองเดียวกัน นั่นแหละ ถ้าหากว่าชาติที่ต้องตกต่ำอัตคัด อยู่ในตระกูลที่ยากจนนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่ว่า จะมีช่องทางใดช่องทางหนึ่งได้ลาภลอย อาจจะเป็นใครมาช่วย แบบอยู่ดีๆ ก็มีคนเอาเงินมาให้ได้รับมรดก หรือว่าไปเล่นหวยแล้วก็ได้มาแบบนี้ หรืออาจจะเป็นพวกที่เคยไปทุ่มสุดตัว สมมุติว่าที่ท่านยกตัวอย่างกันในพระคัมภีร์ก็มีประเภทนายพรานบ้าง หรือว่าคนป่าคนดง เดินทางไประหว่างวันไปทำมาหากินกันตามปกติ ก็มีอาหารมีอะไรติดตัวไป ทีนี้ ก็ในระหว่างทางเกิดไปเจอพระอรหันต์เข้า หรือว่าพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือบางคนก็โชคดีขนาดที่ว่า ไปเจอพระปัจเจกพุทธเจ้าอะไรแบบนี้ เดินมาตามทางแล้วเกิดความเลื่อมใสว่า เราทำบาปมามากอยากจะทำบุญบ้าง อาหารที่มี ที่เอามาจะเอาเข้าท้องตัวเองไม่สน ก็ถวายจะถวายขอถวายหมดเลย นี่เรียกว่าเป็นการทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อน แต่พอเห็นแล้วทำเต็มที่เลยนะ นี่ก็พูดง่ายๆว่า ได้ลาภลอย แก่ผู้อื่นมันมีผลเร็วมีผลแรง ถ้าหากว่าได้ทำบุญกับผู้ทรงคุณ ด้วยในอาการที่ไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อน พวกนี้มักจะได้ลาภลอยอย่างแรง โดยเฉพาะมีโอกาสทำกับพระอรหันต์หรือพระปัจเจก หรือว่าผู้ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัตินี้ นิโรธสมาบัติขั้นสูงของผู้หมดกิเลส นะพวกนี้เวลากรรมผลิตผลนี่มักจะมาในแบบลาภลอย เป็นลาภลอยก้อนใหญ่เพราะว่าอะไร เพราะว่าบุญที่ทำเนี่ย ทำโดยที่ไม่ได้คาดหวังไว้ก่อน และผู้รับก็ไม่ได้คาดหวังไว้ก่อนเช่นกัน ว่าจะได้จากเรา แต่เป็นการทุ่มสุดตัวทำเต็มที่ ทำอย่างชนิดที่ว่า ไม่อั้นผลออกมามันก็ไม่อั้นเหมือนกัน มันก็ยิ่งใหญ่เกินบุญของคนอื่น ที่จะให้ผลได้เท่ากับเรา เวลาที่กรรมมันผลิตผลออกมาในรูปแบบของลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งแปลตรงตัวได้ว่า บุญนี้ไปตกอยู่ที่ผู้เคยได้ประกอบบุญไว้ชนะเลิศ ไม่มีใครทำได้ใหญ่เท่าไม่มีใครทำได้มากเท่า แต่อย่าตีค่าว่าเราจะเคยทำไว้กี่ล้านกี่แสนนะ ไม่ใช่นะ แต่ทำด้วยใจ ที่มันเต็มแค่ไหนมากกว่า อย่างที่ได้ยกตัวอย่างไว้แล้ว สมมุติว่ายกอาหารออกไป กะจะเอาไปกินเอง ไปเจอพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเกิดความเลื่อมใสถวายหมดตัวเลย ไม่เหลืออะไรไว้ให้ตัวเองเลย นี่เป็นการทุ่มสุดใจ ที่มันเกินร้อย นี่ก็เป็นเรื่องที่ว่าทำไมบางคนถึงได้ลาภลอยได้ มันเป็นอย่างนี้ด้วยนะ ในหลักความเป็นจริง ถ้าเราไม่สามารถที่จะทราบ ว่าไอ้เงินล้านมันมาได้อย่างไร เราก็จะไม่สามารถรักษาเงินล้านนั้นไว้ได้เช่นกัน แต่คนที่รู้วิธีหาเงินล้านมานี่ ก็จะรู้วิธีรักษาด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเงาตามตัวกัน มีความสัมพันธ์กันนะครับ ทำบุญอย่างไรให้รวยเร็ว นอกจากอยากจะรวยแล้ว ยังอยากรวยเร็วๆอีกด้วย เพราะรวยช้าก็ไม่ทันใจไม่ทันกินอีก ซึ่งก็มีคำตอบอยู่ว่า หากอยากทำบุญที่ทำให้รวยเร็ว เท่าที่มีในบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก มีอยู่อย่างเดียวคือ จะต้องทำบุญกับพระอรหันต์ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ เข้าฌานลึกไปถึงลำดับที่ 9 ซึ่งเป็นชั้นสูงสุด และไม่ได้ทานอาหารถึง 7 วัน และต้องเป็นผู้ที่มีกำลังใจ ที่จะทำบุญกับพระรูปนั้น อย่างแก่กล้า ด้วยใจที่ไม่ได้คิดอยากจะรวย หรือหวังผลสิ่งใดชัดเจน มีแต่ใจที่อยากจะทำบุญกับท่าน เห็นท่านมีความผ่องใสชื่นบาน หลังปฏิบัตินิโรธสมาบัตินี้ นี่แหละคือวิธีทำบุญที่ได้ผลเร็ว ว่ากันว่าเห็นผลได้ภายใน 7 วัน แต่หากชะตากรรมเส้นทางกรรมของเราไม่ได้เอื้อ ให้ชีวิตเราสวยกว่าเดิมอย่างรวดเร็วนัก เขาก็จะส่งบุญนั้นข้ามภพข้ามชาติไป อย่างที่เคยได้ยินว่ามีสตรีนางหนึ่งทำบุญกับพระที่ออกจากนิโรธสมาบัติ แต่ไม่มีปัจจัยในปัจจุบันที่จะเอื้อให้ได้เสวยผลนั้น จึงเป็นเหตุให้มีวัวบ้ามาขวิดตาย แล้วได้ไปเสวยผลบุญนั้นบนสวรรค์แทน ทำบุญรวยเร็วไม่มีจริง อย่าไปเชื่อว่าทำบุญแล้วจะรวยได้เร็ว ถึงแม้จะปรับฮวงจุ้ยตามชินแส หรือจะทำบุญ7วัดทั้งหลายแล หากจังหวะชีวิตของเราไม่ได้ถูกแบบออกแบบมาแบบนั้น ให้มีฐานะดีขึ้น อย่างไรก็เป็นไปไม่ได้ ถึงเป็นไปได้ก็คล้ายๆกับสามล้อถูกหวย รวยขึ้นมาชั่วข้ามคืน แต่ก็หายไปหมดในชั่วข้ามเดือนเหมือนกัน ทุกอย่างถูกกำหนดไว้อย่างเหมาะสม อยากรวยแบบยั่งยืน ทำอย่างไร หากเราอยากจะรวยแบบยั่งยืน เราต้องดูว่า เราจะรวยขึ้นมา มีเงินขึ้นมาด้วยวิธีไหน หากเราไม่รู้วิธีหาเงิน เราก็จะไม่รู้วิธีเก็บเงินเช่นกัน เรียกง่ายๆว่าอยากรวย ก็ต้องหามาได้ด้วยตัวเอง อย่าหวังจากบุญเพียงอย่างเดียว หรือว่าจากโชคลาภใดๆ นั่นแหละครับ เห็นด้วยไหม ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกลด สุดท้ายนี้ครูกลดก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ